สวัสดีครับ วันนี้เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ พบกับทีนะครับ วันนี้ที่พามาดูนะครับ ที่ดิน เป็นบ้านพร้อมสวนนะครับ เป็นสวนผสมนะครับ แปลงนี้ก็จะ มีบ้านพร้อมนะครับ อยู่เขตแสลง นะครับ เนื้อที่6ไร่ 70 ตารางวา นะครับ มีบ้านเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ สไตล์ลอฟ ก็ ในแปลงนี้นะครับก็จะมี ติดกับทางที่เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ด้านนี้ก็จะมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ เนื้อที่6ไร่70 ตารางวา ราคาอยู่ที่12ล้านนะครับ ด้านหลังจะเป็นคลองนะครับ ติดกับคลองเลยนะครับ เป็นสวนผสมนะครับ ก็มีทุเรียนด้วยนะครับ พิกัดอยู่ที่แสลงนะครับ ผมใกล้กับเขตคลองขวางนะครับ จันทบุรีนะครับ6ไร่70 ตารางวานะครับ ราคา12ล้าน นะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ ย้ำนะครับผมแปลงนี้นะครับ จะติดกับถนนหน้ากว้างนะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ด้านหลังจะติดคลอง สนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0956689895 สวัสดีครับ